คำว่าศรัทธานั้นหมายถึงความเชื่อ ความเลื่อมใส ส่วนพระรัตนตรัยนั้นหมายถึงแก้วสามประการ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ค่ะ พระพุทธหมายถึงพระพุทธเจ้า พระศาสดาผู้ก่อตั้งศาสนาพุทธ ทรงค้นพบหลักธรรม และนำหลักธรรมนั้นมาสั่งสอน พระธรรมหมายถึงหลักธรรมคำสอนที่สอนให้เราเป็นคนดี และพระสงฆ์หมายถึงผู้สืบทอดศาสนา แล้วนำคำสั่งสอนไปเผยแผ่ให้ผู้อื่นเข้าใจ และนำไปปฏิบัติค่ะ และเมื่อเรามีความศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยแล้ว ก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีความสุขค่ะ หลังจากที่น้องๆได้ทบทวนเรื่องศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยกันไปแล้ว ในวันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับเบญจศีลกันบ้างนะคะ เบญจศีลคือการไม่ทำความชั่วค่ะ ซึ่งการไม่ทำความชั่วนั้นเป็นหนึ่งในคำสอนที่อยู่ในโอวาท3ค่ะ โอวาท3หมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นหลักสำคัญของพระพุทธศาสนา มี3ประการคือ การไม่ทำความชั่ว การทำความดี และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆสงสัยกันบ้างไหมคะ ว่าการไม่ทำความชั่ว การทำความดี และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั้นแตกต่างกันอย่างไร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปหาคำตอบกันเลยนะคะ เรามาเริ่มจากการไม่ทำความชั่วกันก่อนนะคะ การไม่ทำความชั่วนั้น เราสามารถปฏิบัติได้หลายประการเช่น การปฏิบัติตามหลักของเบญจศีลค่ะ เบญจศีลก็คือข้อห้าม5ประการที่จะควบคุมกายและวาจาให้มีความสำรวมเรียบร้อยค่ะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้น เรามาดูตัวอย่างเบญจศีลไปพร้อมกับพลอยเลยนะคะ ก่อนเข้านอนวันนี้แม่เดินไปส่งพลอยที่ห้องนอน วันนี้แม่จะเล่านิทานให้ฟังก่อนนอนนะ พลอยอยากฟังเรื่องอะไรลูก
คุณแม่คะวันนี้คุณครูบอกหนูว่าเป็นเด็กดีควรทำแต่ความดี เราต้องทำอย่างไรบ้างคะ
เราควรละเว้นจากการทำความชั่ว คือการไม่ทำผิดศีลห้า ในทางพระพุทธศาสนามีอยู่5ข้อ เราเรียกว่าเบญจศีลจ้ะ
แล้วการไม่ทำความชั่วมีอะไรบ้างคะ
แม่มีหลักธรรมทางศาสนามาเล่าให้หนูฟัง เรื่องการไม่ทำความชั่ว และเรื่องศีลห้ามาเล่าให้ฟังนะลูก เพื่อให้พลอยยึดเป็นหลักในการปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันไงลูก
พลอย การทำความดีทำได้ไม่ยากเลยลูก หากเราทำความชั่ว ทั้งตัวเราเองและผู้อื่นก็จะได้รับความเดือดร้อน เราก็จะรู้สึกไม่ดีไปด้วยนะ มันเป็นบาปนะลูก
ค่ะคุณแม่ คุณตาสอนหนูวันนั้น ว่าถ้าเราทำความดี เราก็จะมีความสุขค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับสิ่งตอบแทนก็ตาม
จริงลูก เราจึงต้องไม่ทำความชั่ว เพราะนอกจากคนอื่นจะได้รับความเดือดร้อนแล้ว ตัวเราเองก็จะได้รับความเดือดร้อนเช่นกัน ดังที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ ให้ละเว้นจากความชั่ว 5 ประการ ก็คือเบญจศีล หรือศีลห้านั่นเองจ้ะ แม่จะอธิบายให้ฟังนะลูก ข้อแรกก็คือ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือทำร้ายเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่น ข้อที่ 2 คือไม่ขโมย หรือเอาสิ่งของของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง
ค่ะแม่ หนูไม่เคยขโมยของคนอื่นค่ะ
ดีมากจ้ะ ต่อมาข้อ 3 ไม่แย่งผู้เป็นที่รักของคนอื่น ก็คือการซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตนเอง ไม่นอกใจ
ข้อ 4 ก็เป็นคนไม่โกหกหลอกลวงนะลูกนะ เพราะคนที่พูดโกหก ต่อไปก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครเชื่อถือได้ ดังนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะที่แม่เคยเล่าให้พลอยฟังยังไงลูก ตรงกับศีลข้อ 4 เลยลูก เมื่อเราโกหกคนอื่น พอเราพูดความจริง ก็จะไม่มีใครเชื่อถือเรา อ๋อ หนูจำได้ค่ะ พ่อเด็กเลี้ยงแกะพูดความจริงว่าหมาจิ้งจอกมากินแกะจริงๆ ก็ไม่มีใครเชื่อ
ส่วนข้อ 5 ข้อสุดท้าย ก็อย่าได้ไปดื่มสุราหรือของมึนเมา รวมทั้งยาเสพติดทุกชนิดด้วยจ้ะ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นของที่ทำให้เกิดความมึนเมาขาดสติ และยังให้โทษกับร่างกายอีกด้วยนะจ๊ะ น้องๆ คะ เรามาสรุปเบญจศีลหรือศีลห้าที่คุณแม่เล่าพร้อมๆกันนะคะ ข้อแรกคือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นข้อ 2 ไม่ขโมยของของคนอื่นมาเป็นของเรา ส่วนข้อ 3 ไม่แย่งผู้เป็นที่รักของคนอื่น ข้อ 4 ไม่พูดปดหลอกลวง และข้อสุดท้ายข้อ 5 ไม่ดื่มสุราและสิ่งเสพติดทุกชนิดค่ะ แค่เรายึดหลักทางพระพุทธศาสนา ศีล 5 ครบทุกข้อ เราก็จะเป็นเด็กดีที่อยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข และก็ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยค่ะ
การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมยข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่นข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้าข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมยข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่นข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา
รู้จักกับการไม่ทำความชั่วหรือเบญจศีลในโอวาท 3 กันไปแล้ว ต่อมาก็คือการทำความดี เช่นเบญจธรรม คือการทำความดี 5 ข้อ ซึ่งจะทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นคนดี และผู้ที่ได้รับจากการกระทำนั้นมีความสุขค่ะ หลังจากที่พลอยตื่นขึ้นมาในตอนเช้า คุณตาได้พาพลอยมาทำบุญที่วัด
กราบนมัสการหลวงตาครับ เจริญพรโยม วันนี้มาทำบุญกันพร้อมหน้าเลย
คุณตาคะ การที่เรามาทำบุญถือว่าเป็นการทำดีไหมคะ
เป็นสิจ้าพลอย ความดีเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำ เพราะเมื่อทำความดีแล้วเราก็จะสบายใจจ้า
การทำความดีมี5ประการ เรียกว่าเบญจธรรม ประกอบด้วยความมีเมตตากรุณา การประกอบอาชีพสุจริต การพอใจในคู่ครองของตน การซื่อสัตย์ และการมีสติรู้ผิดรู้ชอบไงล่ะ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ หนูจะตั้งใจทำความดี
น้องๆ คะ เบญจธรรม หรือการทำความดี 5 ข้อ ได้แก่มีเมตตากรุณา ประกอบอาชีพสุจริต พอใจในคู่ครองของตน ซื่อสัตย์และมีสติรู้ผิดรู้ชอบค่ะ และเพื่อความเข้าใจมากขึ้น เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ
การที่จะทำความดีไม่ทำความชั่วได้เราต้องมีหิริโอตตัปปะ หิริก็คือความรู้สึกละอายต่อการทำบาปหรือความชั่วเช่นนึกถึงว่าการขโมยของคนอื่นเป็นการทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนจึงไม่ทำเพราะละอายต่อการทำบาปส่วนคำว่าโอตตัปปะความหมายว่าการเกรงกลัวต่อบาปเช่นถ้าเราจะทำร้ายเพื่อนเราเกิดความเกรงกลัวต่อผลของการกระทำนั้นจนไม่กล้าทำหลักธรรมข้อเนี้ยจึงได้ชื่อว่าธรรมคุ้มครองโลก พลอยได้ฟังธรรมจากหลวงตาแล้วต้องนำไปปฏิบัติด้วยนะอย่าลืมว่าถ้าเรารู้จักละอายต่อการทำชั่วและเกรงกลัวต่อบาปจะช่วยให้เราปฏิบัติตนดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่นเอาล่ะพลอยวันนี้พวกเรารบกวนหลวงตามามากแล้วนะพลอยกราบขอบพระคุณหลวงตาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านกัน